15 ปีที่ไทเฮาห่างแดนดิน ซอยซอยพ่อแม่พี่น้องฟังซอย
นกจิบคอยบินข้ามยอดภู
ฟังแต่สำเนียงกะฮู้ว่าเป็นไทเมืองเลย
เด้อค่ะ เฮา TO BE เมืองเลยยังบ่เคยมีแฟนมาอยู่แดนอีสานเชิญทุกคนมาเที่ยวจ้าบ่ปล่อยให้เปลี่ยวพามาเที่ยวเมืองเลย มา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 อยู่นำกัน มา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 อยู่นำกัน TO BE NUMBER ONE number one เมืองเลย พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เลยหนองบัวลำภู
สวัสดีค่ะ พี่หยกรองประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นานาเลขานุการชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่กอไผ่ประชาสัมพันธ์ชมรมค่ะ
และพี่ชมพู่ประธานชมรมค่ะ
โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์เป็นโรงเรียนที่อยู่ในอำเภอผาขาว ในอดีตเคยเป็นพื้นที่ตะเข็บชายแดนสีแดง มีปัญหายาเสพติดอยู่เต็มไปหมด
จากปัญหายาเสพติดที่แพร่ระบาดในกลุ่มเยาวชน ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์จึงเริ่มจัดตั้งขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช 2558 จากแรงศรัทธาในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งมีน้ำพระทัยที่ทรงมุ่งมั่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เรารักทูลกระหม่อม
ชมรมของเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นทุกปีจนถึงปัจจุบัน ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์มีสมาชิกทั้งหมด 1,281 คน
ว้าวว้าวว้าว 1,281 คน
และในปี 2560 เราได้พัฒนาการดำเนินงานของชมรมให้เป็นระบบ โดยจัดทำแผนกลยุทธ์ 3 ปี แผนปฏิบัติการรายปี ปฏิทินปฏิบัติงานรายเดือนและรายสัปดาห์ ดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายตามคำขวัญที่ว่า
เป็นหนึ่งโดยพึ่งยาเสพติด
ส่งผลให้เราเป็นตัวแทนจังหวัดเลยเข้าร่วมการประกวดในปี 2562
63
ก็ปีนี้
3 ปีเลขดีของเราจ้า
ที่ผ่านมาเรายังก้าวไปไม่ถึงฝัน
แต่เราไม่เคยท้อถอย
TO BE รวมใจสู้ไปด้วยกัน
เรายังมุ่งมั่นพัฒนาชมรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวเข้าสู่ระดับเงิน ทอง เพชร และยอดเพชร เราต้องไปให้ถึงยอดเพชร เย้
ส่วนการทำงานของเราก็ดำเนินการตามหลัก 3 ก กที่ 1 กกรรมการ
กกรรมการ
เรามีคณะดำเนินงานที่เข้มแข็งทุกระดับชั้น มีอาสาสมัครแกนนำ 30 คน โดยคัดเลือกจากผู้ที่มีนักเรียนที่มีความสมัครใจเข้าร่วมทำงาน เป็นผู้มีความสามารถ มีภาวะผู้นำ มีจิตอาสาตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน
กที่ 2 กกองทุน
กกองทุน
ในงานรถไฟทองที่ผ่านมาชมรมของเราได้ทำพวกเนยสตรอเบอรี่โยเกิร์ตขายดีดีหวานสุดขีดจนได้กำไรเป็นเงินเข้ากองทุน
ปัจจุบันเรามีกองทุนหมุนเวียนมาใช้ในการดำเนินกิจกรรมรวม 76,895 บาท มีสมุดบัญชีชื่อ
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์มีเหรัญญิก 2 ใน 3 ดูแลเรื่องการเบิกจ่าย
มีการแบ่งจ่ายตามวัตถุประสงค์ของกระปุกออมสินตามแนวคิด
ออมไว้เผื่อใช้ในอนาคต กระปุกที่ 1 ได้รับจากโรงเรียนทุกปี ปีละ
50,000 บาทค่ะ
กระปุกที่ 2 ได้รับจากการขายข้าวโพดคลุกเนยสตรอเบอรี่โยเกิร์ตได้กำไร
1,500 บาทค่ะ
กระปุกที่ 3 ได้รับเงินจากการจัดสรรภายนอกเทศบาลท่าช้างคลอง
7,600 บาทค่ะ
และกระปุกที่ 4 ได้รับเงินจากการแข่ง ในนามชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ทั้งสิ้น
13,500 บาท
10 10 10 ไปเลยจ้า
ข้อที่ 3กกิจกรรมดำเนินงานตามหลัก3ยอคือ
ยุทธศาสตร์ที่ 1 สร้างกระแส
สร้างกระแส
มีการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เรามีกิจกรรมมากถึง
16 กิจกรรม โดยมีกิจกรรมปลุกจิตสำนึกผ่านการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและสร้างกระแสประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook Line TikTok
TO BE ค้นฟ้าคว้าดาวเดือน พี่ชมพู่และพี่แก้ม TO BE Idol มีผู้ติดตามถึง 18,000 คน และได้เข้าร่วมกิจกรรม TO BE NUMBER ONE แคมป์รุ่นที่ 27 และ 28 ที่เดอะไพรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานี
สร้างกระแสผ่านการสวมเสื้อสีส้ม To Be ไทยเลย ทุกวันพุธกิจกรรม To Be Volunteer แกนนำของเราทุกคนมีจิตอาสานำพาสมาชิกบำเพ็ญประโยชน์ทำโรงทาน บริจาคเลือดให้กับสภากาชาดและโรงพยาบาลผาขาว ทั้งงานแต่งงานบวชงานสวดรวมไปถึงงานศพแล้วก็ไปช่วยเยอะแยะมากมาย
ผลลัพธ์คือทำให้มีนักเรียนมาสมัครเป็นสมาชิกชมรมครบ 100%ชมรมเข้มแข็งชุมชนชื่นชมกิจกรรมสร้างสรรค์จากการสร้างกระแส
กดถูกใจ100ไลค์ไปเลยจ้า
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การสร้างภูมิคุ้มกัน
เรามีกิจกรรมให้ทำมากถึง 38 กิจกรรม คือ
กิจกรรมที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนมีการเข้าค่ายพัฒนาแกนนำอาสาสมัคร To Be Number One To Be Number One Camp for Leaders และศูนย์เพื่อใจ To Be Number One ตามแนวคิด
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
มีผู้เข้าใช้บริการมากกว่า 500 คนต่อเดือน มีการรับฟังปัญหาของสมาชิก แนะนำอย่างถูกวิธี ชี้ทางออกอย่างสร้างสรรค์ ให้บริการทั้งแบบ walk in chat in และ phone in
ปัญหาที่พบมากที่สุดคือด้านการเรียนครอบครัวความรักปัญหายาเสพติดและอบายมุข
ทางสมาชิกของเราได้ร่วมมือกับคณะครูระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาด้านยาเสพติด และดำเนินการแก้ไขผ่านกิจกรรม ใครติดยายกมือขึ้น ใครติดยายกมือขึ้น
โดยแกนนำทุกคนจะได้ผ่านการอบรมเทคนิคการให้คำปรึกษา กิจกรรมนี้ดำเนินงานมา 2 ปี คืนคนดีสู่สังคมจำนวน 14 คน อีกทั้งทางชมรมของเรายังมีกิจกรรม To Be คนดีเลิกอบายมุขกิจกรรมคุณพ่อและคุณแม่ดีเด่นลูกกตัญญูอีกด้วยนะ
กิจกรรม To Be Good EQ ผ่านการจัดค่ายอบรมคุณธรรม กิจกรรมฝึกอาชีพสร้างรายได้ตลาดนัดอาชีพเดินเพลินอย่างพอเพียง และกิจกรรมกีฬาประเพณีฟุตซอลต้านภัยยาเสพติด
กิจกรรมส่งเสริมความสามารถของสมาชิก To Be คนสร้างสี To Be Show Music To Be Sport ทั้งร้องเล่นเต้นรำ
กิจกรรม Cover Dance ส่งเสริมความสามารถของสมาชิกทำให้สมาชิกได้รับรางวัล Popular Vote จากการแข่งขัน Cover Dance Next Stage 2 และ Next Stage 4 2เวทีซ้อนจัดการแข่งขันโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาท่องเที่ยวแห่งจังหวัดอุดรธานี
และได้รับรางวัลชนะเลิศ
ชนะเลิศ
จากการประกวด TikTok To Be ไทยเลย Dance Style 2021 พร้อมรางวัลขวัญใจมหาชน2รางวัลซ้อน ได้รับเงินทั้งสิ้น 7,000 บาท
ปาด7,000
กิจกรรมส่งเสริมทักษะทางด้านดนตรีสมาชิก To Be Number One โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ได้เข้าร่วมประกวดคลิปวิดีโอสร้างโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัยคปภได้รับรางวัลรองชนะเลิศ
รางวัลรองชนะเลิศระดับจังหวัดประเภทเพลงและประเภทคลิปวิดีโอสั้นรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 8,000 บาท
ปังไม่ไหว
ยัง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 ไม่หมดแค่นี้
มีอย่างอีกบอกมา
ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดวาดภาพจินตนาการประสานภูมิปัญญาพัฒนานวัตกรรมในงานสาธิตวิชาการครั้งที่ 8 และรางวัลรองชนะเลิศอัน ที่ 1จากการประกวดวาดภาพสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับประเทศ จากการประกวดวาดภาพโครงการพัฒนาเด็ก CCF ทุกกิจกรรมการประกวดรวมเป็นเงินรางวัลที่ได้รับทั้งสิ้น 7,500 บาท
ปังปุริเย่
จากการดำเนินกิจกรรมที่เข้มแข็งของสมาชิกในชมรมทำให้มีหน่วยงานภายนอกเข้ามาศึกษาดูงานที่ชมรมของเราอย่างต่อเนื่อง
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เราดำเนินงานตามแนวทาง
เครือข่าย TO BE สามัคคีรวมกำลัง
มีกิจกรรม
ที่ช่วยสนับสนุนร่วมกับชมรมเครือข่ายเดิมสนับสนุนการแข่งขัน TO BE Sport ประสานงานและสนับสนุนการประกวดชมรม TO BE Number One ดีเด่นระดับจังหวัด
ผลการประกวดชมรม TO BE Number One โรงเรียนสันติวิทยาศาสตร์ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศ2รางวัลซ้อนพร้อมเงินรางวัล 2,000 บาท
และการร่วมกิจกรรมกับเครือข่ายเดิมทุกวันสำคัญ กิจกรรม TO BE แบ่งปันขนมให้น้องในวันเด็ก การพัฒนาศักยภาพเครือข่ายเดิมจัดตั้งชมรมจำนวน 30 แห่ง
และทางเรายังมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับหน่วยงานต่างๆจำนวน 12 หน่วยงานอย่างเป็นรูปธรรมและน่าเชื่อถือ
มีหน่วยงานและผู้เกี่ยวข้องให้การสนับสนุนเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนเช่น
กิจกรรมการปฐมพยาบาล กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการวันคริสต์มาสวันตรุษจีน และ
กิจกรรมที่สร้างสรรค์อื่นๆอีกเพียบ
แล้วทางสมาชิกของเรามีการติดตามผลการดำเนินงานอย่างไรนะ
มีการประเมินผลโดยจัดทำแบบสอบถามผ่านการสแกน QR code การประเมินผลความพึงพอใจของสมาชิกอยู่ในระดับดีมาก
ผลการปฏิบัติงานคิดเป็น 85%ข้อเสนอแนะต่างๆ สมาชิกคณะกรรมการ TO BE Number One จะนำผลจากการประเมินมาพัฒนาชมรมต่อไป
พัฒนาต่อไป พัฒนาต่อไป
ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมคือสมาชิกของเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก รวมทั้งยังมีการนำเอาผลงานของชมรมไปเผยแพร่ และร่วมจัดกิจกรรมกับเครือข่ายและชุมชนภายนอก
โครงการ TO BE Number One ทำให้เรามีความเชื่อหนึ่งว่าเยาวชนสามารถคืนประโยชน์ให้กับสังคมได้ด้วยความรู้ความสามารถที่ตนเองมี และสามารถเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่การสร้างสรรค์สังคมที่น่าอยู่จนเกิดเป็น
สังคมที่ปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด ขอสนองพระปณิธานของเจ้าฟ้า เพราะพระองค์ทรงคุณค่าสง่าศรีเป็นมิ่งขวัญเยาวชนคน TO BE สุขเกษมเปรมปรีดิ์สุขเกษมเปรมปรีดิ์ทรงพระเจริญเด้อ
TO BE number one เยาวชนไทยเลย TO BE number one ไทยเลย TO BE number one เยาวชนไทยเลยเป็นหนึ่งเป็นสัญญา
TO BE Number One โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์จังหวัดเลย ขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอขอบคุณค่ะ